เสียงแม่คนยังจำได้ แม่คนยังจำได้ ได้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 แม่ก่อน แม่คนยังจำได้ แม่แม่แม่คน เห็นอยู่ทางนี้มีหกตัวคุณเด้อ สะกดแม่มีนอหนูนะเอออีทักเลิกเคียงกันนั้นลอลิงรอเรือลอชลายอยิง นอนเน้นไม่หายลอชลายอยิง นอนเน้นสบายเห็นแล้วไม่อยากเย็น สะกดแม่มีนอหนูนะเอออีทักเลิกเคียงกันนั้นลอลิงรอเรือลอชลายอยิง นักเรียนจงจำเอ่ย นักเรียนจงจำเอ่ย เอาไว้อย่าให้ยิงเรียนกันให้สนุกนะ
เด็กๆมาร้องเพลงเสียงแม่กนยังจำได้ และเต้นไปพร้อมๆกันครับ
เสียงแม่คนยังจำได้ แม่คนยังจำได้ ได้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 แม่ก่อน แม่คนยังจำได้ แม่แม่แม่คน เห็นอยู่ทางนี้มีหกตัวคุณเด้อ สะกดแม่มีนอหนูนะเอออีทักเลิกเคียงกันนั้นลอลิงรอเรือลอชลายอยิง นอนเน้นไม่หายลอชลายอยิง นอนเน้นสบายเห็นแล้วไม่อยากเย็น สะกดแม่มีนอหนูนะเอออีทักเลิกเคียงกันนั้นลอลิงรอเรือลอชลายอยิง นักเรียนจงจำเอ่ย นักเรียนจงจำเอ่ย เอาไว้อย่าให้ยิงเรียนกันให้สนุกนะ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเพลงและท่าเต้นน่ารักน่ารักจากน้องผึ้ง รู้หรือยังว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไร คุณครูมีบัตรภาพมาให้ครับ อ่าเด็กๆเห็นภาพไหมครับ นี่คือภาพอะไร เก่งมากเลย นี่คือภาพเณรนะครับ และภาพต่อไปเราไปดูกันเลยครับ เป็นภาพอะไรเอ่ย เก่งมากครับ นี่คือภาพวาฬ อ่า ต่อมานะครับ เป็นภาพอะไรเอ่ย เก่งมากครับ นี่คือจาน ต่อไปครับ นี่เป็นภาพของกิจกรรมอะไรเอ่ย เก่งมากเลยครับ นี่คือภาพกิจกรรมทำบุญ และถัดมาครับ นี่คือภาพของใครเอ่ย พยาบาล เก่งมากครับ นี่คือภาพของพยาบาล และต่อไปครับ อันนี้คือเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายคูณนั่นเองครับ อ่ะ เด็กๆสังเกตไหมครับว่า จากที่ภาพที่เราตอบคำถามไปนักเรียนคิดว่าคำเหล่านั้นมีอะไรที่เหมือนกัน คำตอบก็คือ ตัวสะกดออกเสียงนอหนูเหมือนกันครับ สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้คือมาตรากนหรือแม่กนเป็นคำที่มีนอหนู หรือพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนนอหนู เป็นตัวสะกด ได้แก่ ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา เราไปดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กนกันเลยครับ เช่น อาหาร อัญชัน น้ำตาล ของโบราณ วาฬ และเงินครับ ต่อไปนะครับ เด็กๆช่วยกันแต่งประโยคคำจากมาตรากนครับ โดยมีแครอทให้ทั้งสามหัว หัวที่หนึ่งเป็นประธาน หัวที่สองเป็นกริยา และหัวที่สามเป็นกรรมครับ นำมาเรียงกันให้เป็นประโยคครับ หนึ่ง ฉันเก็บอัญชัน เก่งมากครับ สอง เขารับประทานอาหาร สาม แม่ซื้อน้ำตาล สี่ พ่อคำนวณเงิน ห้า ป้าสะสมของโบราณ และหก น้องดูวาฬครับ เด็กๆฝึกแต่งบ่อยๆ เดี๋ยวก็ทำได้ครับ ฝึกทำ ฝึกฝน ลงมือเรียนรู้ครับ ต่อไปเรามาสรุปความรู้เรื่องมาตรากนกันครับ คำถามคือ คำใดเป็นคำมาตรากนระหว่างทหารและตำรวจ คำตอบคือ ทหารครับ ต่อไปคำใดเป็นคำมาตรากนระหว่างเปลและน้ำตาล คำตอบก็คือ น้ำตาลครับ ต่อไปคำถาม คำใดเป็นคำมาตรากนระหว่างเหรียญและหญิงครับ คำตอบก็คือ เหรียญครับ ต่อไปคำใดเป็นคำมาตรากนระหว่างประนมและคำนวณ คำตอบก็คือ คำนวณครับ ต่อไปคำถาม คำใดเป็นคำมาตรากนระหว่างขนมและขนุน คำตอบก็คือ ขนุนนั่นเองครับ คำถาม คำใดเป็นคำมาตรากนระหว่าง วาฬ และจุฬา คำตอบก็คือ วาฬนั่นเองครับ เก่งมากเลย สรุปได้ว่า มาตรากนหรือแม่กนเป็นคำที่มีนอหนู หรือพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนนอหนู เป็นตัวสะกด ได้แก่ ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬานั่นเองครับ เก่งมากๆเลยเด็กๆ การประยุกต์ใช้ความรู้มาตรากน เช่น การศึกษาคำคล้องจอง ยกตัวอย่างคำคล้องจอง นกกิน ดินหนอน ตอนเย็น เห็นไหม สังเกต คำที่คล้องจองกันจะมีลักษณะเสียงมาตราตัวสะกดเดียวกันนั่นเอง ก็คือมาตรากนนั่นเองครับ ตัวอย่างที่สอง การประยุกต์ใช้มาตรากนในบทกลอน ยกตัวอย่างบทกลอนเช่น อ่านเอ๋ย อ่านเขียน พากเพียรคำนวณ ไม่คิดเรรวน ทบทวนหนังสือ จะสังเกตได้ว่าคำที่สัมผัสคล้องจองกันนั้น เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กนนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ ได้ความรู้เรื่องมาตรากนเยอะเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมไปทบทวนกันนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
เสียงแม่คนยังจำได้ แม่คนยังจำได้ ได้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 แม่ก่อน แม่คนยังจำได้ แม่แม่แม่